พี่ขวัญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปในระยะ 2 ปีที่ผ่านมาคุณพ่อมีเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลนานมากเราก็รับรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่การแบบจากไปอย่างกระทันหันเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาเราก็ทำใจจนถึงระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นระยะที่โอ้โหอยู่โรงพยาบาลด้วยความทรมานจริงๆตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นคุณพ่อหลุดพ้นจากความทรมานนี้มากกว่าเพราะเรารู้มันไม่มีทางที่จะดีขึ้นหรอกหลังจากที่แกจากไปแล้วจริงๆอ่ะไอ้ความคิดถึงความอะไรเงี้ยมันมีมันถาโถมมันโอ้โหรุนแรงรุนแรงเพราะว่าก็เป็นคนที่แบบอยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่แบบโอเคนะอะไรคุณพ่อไปสบายแล้วนะไม่เข้มแข็งนะอะไรเงี้ยใช่พ่อเราไปสบายแล้วจริงๆแต่บางครั้งมันก็มีความรู้สึกว่าแบบมันเศร้ามากอะไรเงี้ยค่ะอยากร้องไห้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่ขวัญโอเคกับเรื่องร้องไห้ถ้าชีวิตมันดีขึ้นได้ด้วยการร้องไห้ร้องเหอะมันไม่เห็นมีอะไรผิดหรือเสียหายเลยอะทุกอย่างที่คุณพ่อเป็นทุกอย่างที่คุณพ่อทำมันคู่ควรแก่การเศร้าของเราจนมาตอนคุณแม่เนี่ยค่ะประมาณปีครึ่งคุณแม่ก็เสียตามตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าคุณแม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะเราก็ทำใจธรรมชาติเตือนเราตลอดเวลาเตือนเราตลอดเวลาว่าความสำคัญของเวลาคืออะไรและอะไรที่สำคัญที่เราควรที่จะให้เวลาด้วยจนวันที่คุณแม่เสียมันก็คิดถึงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆโอ้มันก็สะเทือนใจแน่นอนสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราจะทำคือสิ่งที่มีประโยชน์สุดท้ายเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่คนเหล่านั้นจะนึกถึงพ่อแม่เรา ว่าเขาปลูกฝังมายังไงนะเขาสอนมายังไงอะไรเงี้ยค่ะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะตอบแทนพ่อแม่เราได้ วันนี้เราเป็นแม่คนแล้วอะทุกเรื่องที่ดีและเลวของลูกอะพ่อแม่ต้องรับผิดชอบจะมาบอกว่าฉันสอนมันดีนะแต่มันไม่เอาไม่ได้จำเป็นต้องรับผิดชอบทั้งดีและไม่ดีของลูกเพราะเขาเป็นลูกเราเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นพี่พี่ก็ไม่ได้ดีทั้งหมดพี่ก็มีอาจจะมีจุดอ่อนจุดด้อยจุดที่ควรแก้ไขพ่อแม่พี่ก็คงต้องรับไปทั้งหมดด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทัศนคติค่านิยมของพ่อแม่การปฏิเสธหรือการยอมรับอะไรบางอย่างของพ่อแม่เนี่ยมันถูกถ่ายทอดมาให้ลูกทั้งหมดอย่างตอนเด็กๆเนี่ยเขาต้องการเราใช่ไหมแบบตัวเราเนี้ยอยู่กอดกันนั่งตักนอนนุนกอดจับมืออะไรเงี้ยโลกทั้งโลกของเขาคือเราถ้าเปรียบกับวันนี้เขา15น่ะมันโลกคนละใบไปแล้วความต้องการสร้างตัวตนของเขามันมีสูงโลกส่วนตัวก็เริ่มมี เริ่มค้นพบตัวเองการที่เราจะเข้าไปเนี่ยยากมากบางครั้งที่เขาอยากคุยกับเราเขาก็คุยบางครั้งที่เขาอยากอยู่ในโลกส่วนตัวเขาก็ต้องปล่อยคนที่ต้องปรับคือพ่อกับแม่ต้องยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วปรับตามเขามากกว่าอย่างเงี้ยแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่าเราก็ต้องดูแบบธรรมชาติของลูกเราด้วยบางครั้งแบบคุยอะไรกันแล้วมันสนุกบนโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะแอบแวบเข้าไปแบบเห็นไหมวันนั้นอะถ้าสมมติว่าปราบนั่งเล่นเกมหรือใส่หูฟังนะเราต้องไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แน่เลยคือเราใช้วิธีแบบนี้มากกว่าแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้แบบพวกนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยของเด็กแต่ละคนด้วย ชีวิตคู่พี่เป็นชีวิตคู่ธรรมดาเหมือนคนทั่วๆไปมีสุขมีทุกข์มีวันที่แบบโอ้น่ารักจังกับมีวันที่โอ้ ห่างกันสักพักการที่คนสองคนอยู่ด้วยกันน่ะการที่เราทะเลาะกันบ้างเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนี่คือเรื่องธรรมชาติสิ่งสำคัญน่ะมันก็คือเมื่อเราตัดสินใจใช้ชีวิตคู่มันเป็นการตัดสินใจที่ต้องบวกความรับผิดชอบถ้าคนสมัยใหม่หรือบางทีพี่ขวัญได้ยินแบบว่า ก็แต่งแต่งไปให้มันรู้ว่าแบบชีวิตคู่มันเป็นไงอยู่ไม่ได้ก็เลิกทำไมต้องแคร์อย่าไปมีลูกจะได้แบบเลิกได้ง่ายคิดแบบนี้พี่ขวัญก็ว่าได้นะคะไม่ผิดแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนในชีวิตว่ามองเรื่องของชีวิตคู่คืออะไรแต่ถ้าพี่มองว่าการมีชีวิตคู่คือ commitment เราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ทุกครั้งที่เราแบบ ขัดใจหรืออะไรก็แล้วแต่การตัดสินใจแต่งงานของพี่เกิดจากความต้องการของพี่ไม่ได้เกิดจากใครบังคับพี่คิดพี่ตัดสินใจเองดีไม่ดีไม่ใช่เลิกแต่รับผิดชอบ รับผิดชอบด้วยการปรับเข้าหากันเข้าใจกันให้ได้มากขึ้นนี่คือคอนเซ็ปต์ ของการแต่งงานของพี่17 ปีที่ผ่านมามีทุกอย่างทุกสุขรักโกรธหัวเราะน้ำตาแต่พี่บอกตัวเองได้แค่ว่ามาจนถึงวันนี้พี่ดีใจที่ในวันที่เราไม่เข้าใจกันพี่อดทนเขาอดทนเราพยายามที่จะปรับเข้าหากันครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองไม่ได้ครั้งสามไม่ได้ได้ครั้งที่20แต่เรายังพยายามทั้งคู่จนถึงวันนี้เราดีใจที่เราฝ่าฟันทุกอย่างจนเรามีชีวิตครอบครัวต่อเนื่องมาถึง17 ปี ในชีวิตถ้าจะบอกว่าตอบเดี๋ยวนี้โชคดีเรื่องอะไรพี่ขวัญจะบอกว่าในชีวิตพี่ขวัญโชคดีเจอคนดีในชีวิตเรื่อยๆเสมอเพื่อนในชีวิตจริงเพื่อนที่เกิดจากการทำงานพี่ขวัญมักจะเจอคนที่พี่ขวัญรู้สึกว่า enjoy ที่จะอยู่ด้วยเสมอ และกลุ่มเพื่อนพี่ขวัญกลุ่มนี้บางคนพี่ขวัญรู้จักตั้งแต่พี่ขวัญอยู่เซนโยแล้วอะไรเงี้ยเห็นกันมาตั้งแต่อนุบาลพอมาฟอร์มเป็นกลุ่มนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งที่นิเทศจุฬาก็อย่างที่บอกก็คือปีนี้คบกันมา30 ปี 30 ปีที่แล้วเป็นยังไง30 ปีต่อมาก็อยู่อย่างนั้นจนถึงวันนี้จะ50กันเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดอะสถานภาพหน้าที่การงานมุมมองชีวิตต้องเปลี่ยนแน่เพราะทุกคนผ่านประสบการณ์ชีวิตกันมาอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เรากินข้าวนี่มันเหมือนแบบมันปัญญาอ่อนเหมือนเดิมพี่ขวัญรู้สึกว่ากลุ่มพี่ขวัญแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างมี character เป็นของตัวเองไม่ค่อยมีใครเหมือนใครเท่าไหร่อ่ะมันจะมีบางคนก็จะแบบ leader มากบางคนก็จะแบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้บางคนก็มีบุคลิกเป็นพี่คนโตบางคนก็แบบเป็นน้องคนเล็กแต่ละคนก็ให้ความเคารพในความเป็นตัวของตัวเองของเพื่อนคนอื่นๆก็ทำให้เรา30 ปีที่ผ่านมาพี่ขวัญว่าเราก็ happy นะ ไม่สามารถ balance ได้พี่ขวัญพูดเลยจริงๆและนี่คือเรื่องธรรมชาติในวันที่เราแบบอายุ20กว่าเรากำลังเริ่มต้นชีวิตการทำงานทุกคนน่าจะเป็นคล้ายๆกันก็คือเราทำงานหนักในช่วงเริ่มต้นของชีวิตจนเราพบว่าเราเนี่ยละเลยพ่อแม่ครอบครัวของเราเราจะอยู่กับที่ทำงานและเมื่อว่างเราจะอยู่กับเพื่อนครอบครัวมักจะเป็นสิ่งสุดท้ายมันเกิดขึ้นกับทุกคนไหมพี่ขวัญว่าเกิดขึ้นกับ คนจำนวนมากพี่ขวัญก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้ววันเวลาเนี่ยมันจะสอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญด้วยตัวของมันเองว่าที่ผ่านมานะเราไปให้ความสำคัญกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปมันมีบางอย่างที่มันสำคัญในชีวิตจริงๆแต่เรามองข้ามมันไปแต่นั่นน่ะมันคือบทเรียนของชีวิตที่ทุกคนต้องเรียนรู้เองแล้ววันนี้พี่ขวัญจะ50แล้วพี่ขวัญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปในระยะ2ปีที่ผ่านมาพี่ก็บอกตัวเองด้วยแบบบางทีเราใช้เวลานานมากกว่าที่เราคิดในการที่จะเรียนรู้ความสำคัญของอะไรบางอย่าง